สวัสดีค่ะ
การ และผู้แทนในส่วนราชการจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะ
วันนี้วันที่หก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ที่ไม่ได้เดินทางมาก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง
อีกสักครู่นะคะก็จะถึง
เราพาทุกคนทุกท่านมาร่วมทำบุญตักบาตรนุ่งผ้าไทยใส่ผ้าไหม
เวลาในการ ทำกิจกรรมในด้านของพิธีการสงฆ์นะคะ
ตักบาตรพระกับช้างหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์
หลายท่านที่กำลังเดินทางมานะคะก็
ในเช้านี้เริ่มคึกคักกันแล้วนะคะ
ขออนุญาตให้เร่งอีกนิดหนึ่งนะคะ ค่ะขณะนี้ทั้งสองวัดก็ได้เมตตาเดินทางมาถึงมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วคณะสงฆ์ทั้งสองและวัดกลางสุรินทร์นะคะได้เมตตามาถึงแล้วนะคะคณะสงฆ์ทั้งสองวัด
ตอนนี้คณะสงฆ์ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยท่านประธาน
เรียนเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฝ่าย เพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญทันก็มาเป็น
เรียนเชิญ ทุกท่านร่วมถวายน้ำปานะด้วยกันนะคะ น้ำจิตน้ำใจของท่านที่ได้ร่วมอนุโมทนามานะคะทุกๆเสาร์
ประธานในพิธีในวันนี้นะคะ วันนี้
เป็นหยดน้ำใจเป็นกองบุญกองกุศลนะคะ
ชาวสุรินทร์ร่วมกันแต่งเสื้อเหลืองนะคะส่วนใหญ่จะนุ่งผ้าไหมชุดไทย
ที่ให้กิจกรรมดีๆของจังหวัดสุรินทร์ ได้สืบสานต่อเนื่องมานะคะ
เสื้อเหลืองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านถวายน้ำปานะนะคะในของบุญในส่วนนี้และปรับปรุงสถานที่ในลานกิจกรรมแห่งนี้นะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศ นะคะในงานตักบาตรไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เรียนเชิญทุกท่านร่วมถวายน้ำปานะได้เลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดสุรินทร์ท่าน เดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้เช่นเดียวกันพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับที่ เดินทางมาร่วมทำบุญในวันเสาร์นี้เช่นเดียวกันนะครับ
<laughs> ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านพิจิตรบุญทันนะคะ ประธาน ในพิธี ในวันนี้นะคะ แล้วก็ร่วมด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นะคะท่านวสันต์ชิงชนะนะคะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรเรียนเชิญประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ คำถวายพระ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำถวายภัตตาหารโดยพร้อมเพรียงกัน อิมานิมายังพันเต ภัตตานิสะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธ
สา ธุ
ุ
กราบนิมนต์พระครูปริยัติกิจธรรมรงค์เมตตากล่าวสัมโมทนียคาถา เวลาอันสมควรครับผม
ขอเจริญพรท่านผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ท่านรอง ท่านปลัดหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน เสียงเหมือนจะเบาไปหน่อย ก็ถือว่าเป็นส่วน กิจกรรมในวันเสาร์ ที่เราร่วมทำบุญตักบาตรเป็นประจำในช่วงนี้มีกิจกรรมที่หลากหลาย ทางงาน
ตกลงว่าพระอาจารย์ ครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าครับท่านรองเจ้าคณะจังหวัด พระภิกษุสามเณรทุกรูปครับ กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกเหล่ากาชาดหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่มีจิตเป็นกุศลที่มาทำบุญตักบาตรวันนี้ครับ สำหรับการบรรพชา เพื่อเฉลิมพระเกียรติเราได้จัดให้มีขึ้นในวันที่สิบสาม สิบสามนี่ มารายงานตัวแล้วนะครับ มารายงานตัวเตรียมเตรียมตัวนะครับแล้วก็ซักซ้อมพิธีในช่วงบ่ายที่วัดบ้านละออกทางแยกไปหนองบ้านน้องเต่าเนี่ยครับ แล้วก็ วันที่สิบสี่ เอ่อ สิบสามปลงผลครับสิบสี่บรรพชา นะครับบรรพชาเช้า ก็ขอเรียนเชิญนะครับ สำหรับ ในปีนี้บวช บรรพชาเฉลิมเฉลิมพระเกียรติหกรอบนะครับมีผู้บวชทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสองคน นะครับแล้วก็ เป็นทั้งมาจากทุกภาคส่วนครับทั้งข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนทั่วไปซึ่งให้ความสนใจมากนะครับ
ก็จะมีการบรรพชา
ที่จริงก็เกรงใจท่าน
เฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สิบนะคะ
พระครูท่านนะครับว่าเพราะว่า เที่ยวสามเณรเมื่อกี้ก็เยอะมากร้อยกว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้ก็ร้อยสองอีกนะครับข้ามหลักร้อยตลอดครับสุดแล้วแล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพ
ขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ พระอาจารย์สมหวังท่านกรุณาเหลือเกินเที่ยวนี้ลงทุนเยอะครับท่านครับ
หน่วยงาน ข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะคะมาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะ
ท่านไปทำเตียง ใหม่เป็นร้อยเลยครับ
อันนี้นะคะ
เพื่อที่ปกติเที่ยวก่อนจะนอนพื้น ตอนนี้ทำเตียง นะครับแล้วก็
ทุกๆเสาร์นะคะก็จะมีรถนะคะมารอรับ
กระทรวงมหาดไทยนะครับเอกพันธ์ทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะท่านผู้ว่าจะไปนำ
ส่งนะคะการท่องเที่ยวเสริมมงคลในเมืองช้างนั่งรถรางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
น้ำ เจ็ดที่แปดนี้นะครับคือ
แปด สถานที่สักการะในย่านเมืองเก่าจังหวัดสุรินทร์นะคะ
พรุ่งนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เตรียมเข้ามาสู่แล้วนะครับว่า
เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
ในวันที่สิบสี่วันเดียวกันเนี้ยนะครับ
แปดวัดนะคะในเมืองสุรินทร์นะคะ
โมงกว่านะครับที่เราจะเริ่มส่งก็ขอเชิญชวนท่านไปร่วมส่งน้ำ
ยาวมากนะคะเต็มเลยนะคะมาร่วมทำบุญตักบาตรในวันนี้นะคะ
ที่หน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นเลี่ยงเมืองนะครับศาลากลางหลังใหม่ ส่วนของบรรพชา ก็จะถัดไปอยู่จะสายขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ที่ว่าเพราะอันนี้ก็ขึ้นไปกับศึกษาขอเชิญชวน
ค่ะทุกๆเสาร์ก็จะมีการร่วมทำบุญตักบาตรนะคะ นุ่งผ้าไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ
ว่าบวชแล้วท่าน การเรียน
หน้า
ครับ
ลานที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะหน้าลานพระบรม
ประมาณ
ฉายาลักษณ์พ่อปู่รอห้านะคะ
วันที่สิบวันที่อยู่
ค่ะ
นะครับผู้บวช
ก็ วันนี้เสาร์นี้มาเยอะนะคะ
เล่าเรียนศึกษาเล่าเรียน
เยอะสุดเลยนะคะทุกคนทั้งสองฝั่งเลย
ตาราง
เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะตักบาตรเสร็จก็จะนั่งรถรางนะคะชมไหว้พระ แปดวัดนะคะศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสุรินทร์นะคะ
ปลัดอำเภอ
นี่นะคะ
หลายฝ่ายครับบวชครับ
เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศในช่วงเป็นช่วงๆไปนะคะทุกคน
ในระหว่างที่ บวชอยู่นั้นก็จะ
ไปทางไหน ดังนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เริ่มจากความคิด ทีนี้ความคิดมันก็จะมีอยู่สองในในหนึ่งก็คือเกิดจากจากภายใน ภายในเหมือนต้นทุนชีวิตเนี่ยต้นทุนชีวิตของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน หรือ ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในตัวเราที่สั่งสมอยู่เป็นพื้นฐานเนี่ยบางคนก็ไม่ต้องบอกต้องกล่าวอะไรมาก แค่ แค่ปรารภก็งานก็สำเร็จแล้ว แต่บางคนก็ต้องอธิบายให้เยอะหน่อย บางคนก็ต้องพาทำ บางคนก็ต้อง ดึงหน่อย <laughs> มันก็จะมีหลากหลายนะภาษาพุทธองค์ก็ตรัสว่า บุคคลสี่เหล่านี่แหละ นะเหล่าหนึ่งก็แค่ปรารภ กระแสว่าอย่างนั้นว่าอย่างเนี้ย มันก็ชั่วครั้งชั่วคราวสมัยหนึ่งก็มีไอ้ไข่ ปรากฏว่าโยมไปวัดไปไหว้แต่เด็กวัดก็กลับบ้าน โยมไปวัดไปเห็นต้นตะเคียนก่อนวันที่หนึ่งวันที่สิบหกก็ไปทาแป้งแต่ต้นตะเคียนก็ไม่ถึงเจ้าวาดเจ้าวาดเลยอยู่ไม่ได้ ระเบียบการใช้ชีวิตที่ถูกต้องดีงามจัดระเบียบสังคมอย่างถูกต้องเหมาะควร เราก็จะอยู่กันอย่างสันติสุขอย่างมีความสุขดังนั้นวิถีชีวิตของเราชาวพุทธทั้งหลายเนี่ย มันก็เริ่มต้นจากการแบ่งปันการจัดระเบียบการใช้ชีวิตการพัฒนาการพัฒนาก็อยู่ที่ ดี เอ็น เอ พันธุกรรมของแต่ละท่านบวกกับปัจจัยแวดล้อมส่งผลกับชีวิตเราอย่างไรก็จะนำพาชีวิตเราไปสู่จุดหมายได้ดังนั้นก็ต้องอนุโมทนาว่าจะต่ออายุให้ราชการให้ผู้ว่าอีกปี จะอยู่ด้วยกันนานๆจะได้ช่วยกันพัฒนาจังหวัดเราให้เจริญรุ่งเรืองก็อนุโมทนา สาธุการก็ ในท้ายที่สุดนี้ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ต้นทุนแห่งความดีงามทั้งหลายทั้งปวงที่ทุกท่านประพฤติไว้ดีแล้ว จงหลอมรวมเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำให้ทุกท่านและครอบครัว เป็นผู้มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงมีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจมีความมั่งคั่งและมั่นคงในชีวิตและเจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ เราต้องธรรมสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง
รับพรนะคะ
เอวเมวัยโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโส ยถา โย วิวาชันตุสัมปโรโควินัส เตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวัน เลสเนจังวุฒังปจายโนจัตตารโอธัมมาวันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมปเทว สัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัม คลาวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมปเทวันสัมภสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ท่านผู้ว่าประธานในพิธีกับ ท่านนุจรินทร์ บุญทันก็ ทานใส่บาตรในวันนี้นะคะ
ขณะนี้ ท่านประธานสงฆ์
ก็ เริ่มตักบาตรแล้วนะทุกคน
ได้เมตตารับบิณฑบาต จากพุทธศาสนิกชนนะคะในเช้านี้
โดย
โดยมีท่านพิจิตรบุญทัน
ทาน
คุณแม่พัชรินบุญทัน
คณะสงฆ์พระครูปริยัติกิจธำรงรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
รวมทั้ง
ประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้
ท่านประเภทศรีจันเรืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ใส่บาตรฝั่งด้านทิศ
นายกขุนชัยชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ตอนตกนะ หน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกหน่วยงานนะคะ
หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดจังหวัดสุรินทร์ ผู้แทน
ตักบาตรโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
ในส่วนของราชการจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ทาง พุทธศาสนิกชนที่ร่วมบุญในเช้านี้ร่วมอนุโมทนาบุญ ช้างทั้งสองเชือกของเรานะคะ เอฟ ซี มีบรรยากาศที่นะคะถึงจะมีร้อนหนาวแต่ว่าเรามีกิจกรรมดีๆมากมายเลยนะคะวันนี้ทางสำนักงานพระขอโทษค่ะทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อ่ะเออโอเคนะ
มีกิจกรรม ในวันนี้นะคะก็จะมาบอกเล่าให้ทาง
โอเค
พุทธศาสนิกชนของเรา
นี่ก็เป็น
เรื่องนี้เลยนะคะ
ทำบุญตักบาตรสองฝั่งด้านทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกนะคะ
กราบเรียนท่าน
อ่า
พระครูปริยัติธรรมรงนะคะเจ้าอาวาสวัดกลางสุรินทร์ค่ะ
อุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมก็ร่วมกัน เริ่มทำบุญตักบาตรนะคะ
ท่านพิจิตรบุญทันนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะแล้วก็
ในเช้าทุกๆวันเสาร์ประเพณี
ส่วนราชการและภาคประชาชนทุกท่านนะคะ
งานบุญทุกๆวันเสาร์ของ จังหวัดสุรินทร์ของเราก็จะ
วันนี้นะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์
มาร่วมกันหน้าที่ว่าการ
ร่วมกับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อำเภอเมืองสุรินทร์นะคะใน นุ่งผ้าไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์นะคะในนาม
ในวัน
ที ที สาวค่ะ ได้จัดโครงการ
ในวันนี้มาคึกคักเลยนะคะมาเยอะมากเลย
ส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยวในวิถีศาสนาตามรอยศรัทธาธรรมค่ะ
เราเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ
โดยกิจกรรมในการเริ่ม
เป็นบางส่วนนะคะที่เดี๋ยวเรา
เริ่มตั้งแต่เมื่อวานค่ะห้าถึงหก กรกฎาคมนะคะ
ถ้าเก็บภาพไปก็จะยาวไปนะคะก็อยาก
ก็คือเมื่อวานเราได้มีการจัดกิจกรรมการเสวนาเกี่ยวกับหัวข้อสมุดทำบุญอุดหนุนชุมชน
ให้กับ ทุกคนทุกท่านนะ ได้รับ
บนสุรินทร์เหลาค่ะ
ชมบรรยากาศ
แล้วก็ได้มีการจัดอบรมมัคคุเทศก์ชุมชนนะคะ
นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
โดยได้รับความร่วมมือจาก สิบห้าชุมชนค่ะ
หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง
ในจุด ที่เราจะไปแปดจุดวันนี้นะคะ
เราก็พาทุกคนทุกท่านมาร่วมทำบุญตักบาตร
รวมทั้งการเสวนาทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวนะคะ
นุ่งผ้าไทยสวมใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้าง
และงานวิ่งผ้าไหม
หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ สุขใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เป็นการวิ่งแปดแถวด้วย ในรอบแปดโมงเช้าแล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็คือรอบ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ
สี่โมงเย็นค่ะ โดยเส้นทางที่เราจะผ่านไปนะคะจะมีทั้งหมดแปดแถวในวันนี้ถึง
สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ
แถวนะคะจะได้กับวัดเบญจมารพระอารามหลวงค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็จะผ่านมาที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภัก